ไปเลยไป เนาะไป พ่อเองพ่อเอง
พ่อเหรอ แม่
อ้าว มาทำไมอ่ะ
เอามาดูบ้านใหม่ก็สวยดีก็เห็นไออีทมันลงในเฟซบุ๊กอะ
รู้ได้ไงว่าอยู่นี่
ไออีทมันลงไว้หมดมาขึ้นบ้านใหม่อะไรกันน่ะเออบ้านสวยดีนะ
แล้วไงอ่ะ
แพงไหมเนี่ย
พ่อมาทำอะไรอ่ะ
พ่อไอห้องเช่าเขาล็อกประตูแล้วเข้าไม่ได้พ่อไม่ได้จ่ายตังค์เขาอะ
แล้วไง
แล้วยังไงอ่ะ
มาขออยู่ด้วยไม่มีที่ไปแล้ว
มึงบ้าปะเนี่ย
ทำไม
มาทางไหนมึงกลับไปทางนั้นเลย มาทำไม
เดี๋ยวดิมึงคุยกับกูดีก่อนไม่ใช่มาถึงมึงก็ไล่กูมึงถามกูก่อนว่าทำไมกูถึงมานู่นนี่นั่นกูก็เดือดร้อนมา
เดือดร้อนแล้วมันเกี่ยวอะไรกับกูกับลูกอ่ะกูก็อยู่ของกูกับลูกอย่างสบายสบายแล้วมึงมาทำไมมาสร้างปัญหาอีกเหรอ
เอาทำไม มาสร้างปัญหาหาแล้วกูก็แค่มาขอพึ่งใบบารมีพวกมึงเห็นพวกมึงรวยกันแล้วกูก็เดือดร้อนมากูไม่มีที่จะอยู่
แล้วตอนที่พ่อทิ้งพวกหนูไปอ่ะหนูกับแม่ไปอ่ะแล้วพวกหนูลำบากขนาดไหนอ่ะพ่อกลับมาทำไมตอนนี้
กูก็ไม่ได้ทิ้งก็มึงโอ้โหก็ด่ากูเนี่ยอย่างกับหมูอย่างกับหมา
ก็พ่อเมาขนาดนั้นน่ะ
ก็กูกินเหล้าแล้วมันผิดตรงไหนวะฮะ
ก็ไม่ผิดหรอกก็แค่ไม่รู้จักกันแค่นั้นเอง
เออกูกินเหล้าก็แล้วกู
มึงมาทางไหนมึงกลับไปทางนั้นเลยไป
แต่ตอนนี้กูไม่ได้กินเหล้าแล้วใช่ป่ะมึงก็ให้โอกาสกูบ้างมึงก็แม่มึงก็ลูกมึงก็เมียกู
ใครเป็นเมียมึง
ฮะ ก็มึงก็เมียกูนี่ก็ลูก
กูเลิกกับมึงไปตั้งนานแล้วมึงมาทางไหนมึงกลับไปทางนั้นเลยมึงอย่ามาสร้างความเดือดร้อนให้กูกับลูกอีก
มึงฟังนะตอนนี้กูไม่ได้กินเหล้าแล้วแล้วกูเดือดร้อนมากูไม่มี
กูไม่เชื่อมึงหรอก
แล้วยังไงอ่ะพ่อ
ที่จะนอนคืนนี้ แล้วจะให้คืนนี้จะให้กูไปนอนข้างถนนไง
กูก็เห็นมึงเมามึงก็นอนอยู่ข้างถนนทุกทีอ่ะแล้วตอนนี้จะมาแชร์ทำไม
ก็มึงอะปากมึงอย่างนี้ไง
แล้วยังไง
กูถึงไม่อยู่ด้วยอะ
ก็ไม่ต้องอยู่พ่อ
ก็ไม่ต้องอยู่
ชิบหายเช้าก็ด่าเย็นก็ด่าเหี้ยใครไปทนได้
กูไม่อยากให้มึงอยู่
ก็ไม่ต้องทน
ก็มึงเหี้ยอย่างนี้ไงกูถึงด่าถ้ามึงเป็นคนดีกูจะด่าไหม
แล้วเนี่ยกูเดือดร้อนมาเนี่ยเออแทนที่จะให้ช่วยเออเข้ามานอนสักวันสองวันให้กูมีที่ไปให้กูคิดอะไรได้หน่อย
ไม่ต้องเลยมึงกลับมึงนู่นมึงกลับไปเลย
ทำไมว่าเรื่องแค่นี้ช่วยกันไม่ได้เหรอ
นู่นใต้สะพานลอยเห็นไหมไปนอนนั่นน่ะ
มึงก็คิดถึงความเป็นผัวเป็นเมียกันมั่งกันนิดนึงก็ยังดี
กูไม่คิด
กูก็ไม่ได้เลวไม่ได้เหี้ยขนาดนั้น
มึงตายจากชีวิตกับกูกับลูกไปนานแล้วมึงออกไปเลย
ตายห่าแล้วกูยืนอยู่นี่อ่ะ พวกมึงนี่แรงน้ำใจจังวะแล้วกูเห็นในไออีฟมันเอาเฟซให้กูดูนะไอ้ที่ทำบุญไปวัดนู้นไปวัดนี้ช่วยคนนู้นช่วยคนนี้
ออกไปเลย
แล้วทำไมอ่ะ
ก็ทำไมอ่ะ
ทำไมช่วยพ่อคนเดียวช่วยไม่ได้ไง
จะไปขอเงินพ่อไปทำบุญเหรอ
กูก็ไม่ได้มาขอเงินมึงกูแค่มาขอซุกหัวนอนแค่แป๊บเดียว
กูจะบอกให้นะ กูซื้อเงินซื้อข้าวให้หมากินยังดีกว่าซื้อให้มึงกินอีกกูบอกให้
พูดดีๆอีห่านี่พูดดี
บอกพ่อก็พูดดีๆนะ
ทำไม
ๆมึงเป็นอย่างนี้มากี่สิบปีกูถึงอยู่กับมึงไม่ได้ไง
อยู่ไม่ได้ก็ไปสิกูให้มึงอยู่ไป
ไอ้เหี้ย มึงไม่ต้องมาไล่กูเลย
มันจะติดเสนียดบ้านใหม่ลูกกูมึงออกไปเลย
พวกมึงอะ แม่งมึงโจรน้ำใจมีมั้งเหรอวะ
ไม่มี มึงไปทางไหนมึงไปทางนั้นเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวกูจะไปบอกไอ้อีทนะว่าพวกมึงแม่งนิสัยอย่างนี้นะเดี๋ยวกูจะให้
ไปบอกเลยมึงฟ้องใครมึงฟ้องเลย
ไปบอกมันให้ทั่วเลยตระกูลกูนะว่าอย่ามาหาพวกมึงสองคนเนี่ยพึ่งพาเหี้ยอะไรไม่ได้เลยรวยแล้วก็เห็นแก่ตัว
เออดีเลย พวกเก็บหมามาเถอะมันดูดเลือดลูกกูเนี่ย
แม่งรวยแล้วก็เห็นแก่ตัว
ทั้งตระกูลเลยมึงอะ
คนหัวคุยกูไม่เคยเจอหรอก
โอ๊ยปิดบ้านลูก
กูพวกมึงหรอก
ไปทางมาทางไหนมึงไปทางนั้นเลยไปนอนข้างถนน
เดี๋ยวกูจะประกาศให้ทั่วเลยแม่งเอาแต่ทำบุญทำบุญ
ไปลูก
พ่อตำรวจเจ้าแม่งไม่เคยสนใจ
เอาเงินไปซื้อข้าวให้หมากินดีกว่าให้มัน มึงกลับไปเลยนะ
เดี๋ยวก่อนนะพวกมึงจำไว้นะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้กูจะเชิญพามาลดน้ำมนต์ใหม่เสนียดจันไรเข้าบ้านมึงอะ
เดี๋ยว กูจะไปเป่าประกาศทั่วซอยแล้วพวกมึงแม่งไม่มีน้ำใจ
เออ